ว่า อ่า ใช่หรือไม่ใช่ อ่าจิตจิต เห็นผัสสะที่เกิดนะคะท่านอาจารย์ท่านอาจารย์กลิ่นนะคะ กลิ่นที่ที่มาผัสสะ แล้วก็ก็ดับอยู่นะคะแต่แต่กลิ่นไม่ได้หาย กลิ่นไม่ได้หายแต่ แต่ทรงอยู่ที่ ที่ที่เฉยอยู่อะ แต่ก็อ่ากำลังจะเกิดว่าชอบไม่ชอบแต่แต่ก็ยังยังยังไม่เกิดค่ะท่านอาจารย์ ทีนี้ข้าพเจ้าก็เดินกลับไปกลับมา เอ๊ะทำไมกลิ่นยังอยู่ กลิ่นยังไม่หายเราก็ดับผัสสะ เดิน เพราะว่าซักผ้าหมุนอยู่เขาก็เทน้ำลงตรงนั้นเป็นเป็นน้ำหมักที่กลิ่นฉุนมากเลย ทีนี้ข้าพเจ้าก็เอ๊ะกลิ่นยังอยู่ที่ปลายจมูกข้าพเจ้าก็เลยยืนกำหนดเลยค่ะท่านอาจารย์ ยืนกำหนดเพ่งลงไปตรงตรงปลายจมูกอ่ะ เพ่งลงไปสามครั้ง กลิ่นหายไปเลยค่ะท่านอาจารย์ทั้งท่านที่อยู่ที่เดียวกันอ่ะ ไอ้ตรงซักผ้ากับตรงกลิ่นเขาเทน้ำลงตรงนั้นเนี่ยกลิ่นหายไป ไม่มีข้าพเจ้าก็ซักผ้าหมุนไปหมุนมาเอ๊ะทำไมกลิ่นหายไป แปลกก็ ก็ไม่เข้าใจว่าเขาลงไปหรือยังลงไปที่อ่า นิวรณ์อ่า ในกามสัญญาในในในจิตแล้วอะค่ะท่านอาจารย์ว่าเขาลงไปหรือยัง ทำไมเขาหายไปแล้วทั้งทั้งที่เราเดินไปเดินมากลิ่นก็ยังอยู่ที่ปลายจมูกพอเรากำหนดดับ เขาหายไปเลยค่ะท่านอาจารย์สาธุค่ะเนี่ยเพิ่งเกิดวันนี้ค่ะ
ท่านท่านเทเองใช่ไหม
คนคนข้างบ้านเทค่ะเขาหมักเอ่อ
ออกข้างบ้านเอง
อ่าใช่ใช่ค่ะ
อ่า นี่ก็เป็นอินทรีย์ของท่านที่เขาประชุมลงเนาะ
ค่ะ
โดยมรรควิธีซึ่งเขาเข้าไปอยู่ในอุเบกขา แต่เมื่อท่านเดินไปเดินมาความเป็นอุเบกขาก็ไหลออกมาเป็นอทุกขมสุข
อ๋อเออเออ
เมื่อเขาไหลออกมาเป็นอทุกขมสุขปุ๊บเอาไม่อยู่ท่านไม่ได้ดับประสาทณขณะจิตนั้นเนื่องจากท่านไปโอเอะอะ และไปอยากรู้เขาก็ถอยไปที่ทุกข์ พอทุกข์ปุ๊บท่านจะไม่พอใจ
อ่ะ ค่ะ
จึงทราบว่าโอ้ยมันเหม็นเนี่ย ก็มารู้สึกตัวอีกอินทรีย์มีกำลังรู้สึกตัวก็มาอีก จึงมีการเดินมรรคดับผัสสะโดยมรรควิธีเสียธรรม
ค่ะ
ธรรมก็ขึ้นมาจากทุกเวทนาเป็นอทุกขมสุขแล้วก็เข้าสู่เบกขาก็จึงเกิดการวางเฉยอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
นะครับพอท่านโอเออะปุ๊บก็จะหลุดออกไปอีก
ค่ะ
แต่ถ้าท่านเดินมรรควิธีที่ยังทำต่อเนื่องปุ๊บเขาก็จะทรงสภาวะอยู่ตรงนี้ต่อให้กลิ่นเหม็นแค่ไหนก็อุเบกขาก็อุเบกขาก็ชื่อชื่อก็บอกแล้วอุเบกขาวางเฉย
อ่าค่ะค่ะค่ะ
อ่าใช่ไหมพอเข้าใจยังแบบนี้
อ่ะชัดอย่างนั้นเลยค่ะใช่ค่ะท่านอาจารย์ค่ะข้าพเจ้าก็วนไปวนมา
เพราะนั้นท่านก็ต้องอยู่อุเบกขาไง
อ๋อ
ก็แสดงให้รู้ว่าท่านทำได้ข้างในจริงแล้วก็มาเจอของจริงไงณปัจจุบันท่านก็ทำได้จริงแต่แต่กว่าจะทำได้จริงก็ไปเสียท่าเขาหน่อยนึงไง
อ๋อ อ่ะใช่ใช่ค่ะตรงนี้แหละที่ที่ค่ะใช่ค่ะค่ะ
ใช่ไหมล่ะอ่าไปเสียท่าเขาแต่พอไปเสียท่าเขาก็หวนกลับมาสู้อีก
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมสู้โดยสภาวะที่ก็ถอยออกไปแล้วอุเบกขามาเป็นอทุกขมสุขแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ถอยไปเป็นทุกข์แล้วท่านถึงได้กลิ่นไง
อ่าค่ะค่ะ
ไม่งั้นท่านก็ไม่ได้กลิ่นถ้าท่านยังเป็นสุขอยู่ ก็ไม่ได้กลิ่นใช่ไหมเพราะสภาวะรับรู้รับทราบแล้วใช่ไหม
ค่ะค่ะ ค่ะ
พอรับรู้รับทราบถึงกลับเข้ามาใหม่พอสร้างความเพียรสู้มาก็ผ่านทุกข์ผ่านทุกข์แล้วก็ผ่านอทุกขมสุขแล้วก็มาอยู่เบกขาอีก
ค่ะ
ใช่ไหมกลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้ จนกระทั่งรู้แล้วก็อยู่เบกขาตลอดแล้วครับ
อ๋อ อ๋อชัดเจนอ๋อ
นั่นก็เป็นผู้ที่เขาเดินมรรคแล้วเขาเข้าใจในระบบ
อ๋อโอ้สาธุค่ะ
อะไร แต่ว่าผู้มีความเพียรไม่รู้เรื่องไง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อยากอยากอยากรู้ว่าเป็นเพราะอะไรอยากนี่ไงองค์อยากอยู่รู้จักยัง
อ่าชัดเจนนะคะท่านอาจารย์ข้าพเจ้ายังมีตรงนี้อยู่
อ่าองค์อยากยังอยู่นะจำไว้นะ
ค่ะค่ะ
ของท่านยังอยู่ตลอดนะ
ค่ะ
เผลอไม่ได้เขาจะมาทันทีเผลอไม่ได้ก็มาทันทีเผลอก็คืออะไรคือถ้าไม่เดินมรรคกันแหละ ไปโอเออา
ค่ะ
โอเออาปุ๊บไปจองเลสงสัยไง
อ่าค่ะค่ะ
แต่เมื่ออะไรเมื่อมีการผัสสะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ
ค่ะ
เมื่อมีการผัสสะเมื่อท่านผัสสะปุ๊บท่านก็เป็นอะไร
ค่ะ
เหยื่อล่อมาร
ค่ะ
ตกหลุม ตกหลุมที่มารขุดไว้บ่อล่อ
ค่ะ
หล่นลงมาเป็นเหยื่อของมาร
อ๋อค่ะ
เข้าใจแล้วนะแบบนี้นะ
เข้าใจค่ะท่านอาจารย์ชัดเจนนะคะทราบชัดตามที่ท่านอาจารย์พูดเลยกลับไปกลับมาแล้วก็จะทรงไว้อุเบกขาอยู่ก็จนกว่าจะรู้ตัวก็สักพักหนึ่งอะค่ะท่านอาจารย์ค่ะจนจนกว่าจะกลับเข้ามา
สาธุ ก็ไปเดินมรรคต่อไม่มีอะไรหรอกไปอยู่กับเขาอย่างนี้แหละ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ไปท่องพระสูตรให้ได้
ค่ะ
นะก็ไม่ต้องอ่าบังคับจิตท่องไปตามอริยสัจ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เมื่อท่องเขาก็จะต้องสงบระงับอันนี้เป็นธรรมชาติไม่กระเสือกกระสนไม่ทุรนทุรายแต่ถ้าท่านท่องด้วยความกระเสือกกระสนทุรนทุรายก็ไม่สามารถเข้าไปแทงตลอดได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เอาละมีคำถามเพิ่มเติมไหม
อ่าไม่มีค่ะท่านอาจารย์ก็ตรงที่ว่าอยากนั่นแหละอ่าก็เลยอ่าไม่แทงตลอดสักทีทีนี้ข้าพเจ้าก็วางเฉยแล้วเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเขาก็เลยเข้าไปแทงตลอดได้อยู่รอบหนึ่งเมื่อคืนนี้ค่ะท่านอาจารย์รออีกก่อนค่ะ
อ่าดู
จะได้วางอยากออกไปก็ได้วางเฉยในความอยาก
เออก็อยากก็บอกแล้วว่าอยากท่านอยากเยอะ
สาธุค่ะท่านอาจารย์สาธุค่ะ
เชื่อหรือยัง เชื่อหรือยังก็อยากเยอะ
เชื่อค่ะท่านอาจารย์สาธุค่ะค่ะ
สาธุอ่ะทำต่อไปนะ
ค่ะสาธุค่ะท่านอาจารย์
อ่ะ เออมาคลิปมาฟังกันบ้างล่ะ
ค่ะสาธุอนุโมทนาสาธุค่ะท่านอาจารย์
สาธุครับสาธุสวัสดีครับสาธุ
สาธุค่ะ